ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันที่ 16 สิงหาพุทธศักราช 2566 นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหรที่ดวงดาวเดินจริงนะครับนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ เราจะมีการเปิดคอร์สใหม่ในวันที่ 2 กันยายนพุทธศักราช 2566 เราจะมีการสอนทั้งภาคเบื้องต้น นะครับนะจะอยู่ที่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา แล้วเราจะมีการสอนภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีพื้นฐานนะครับก็จะอยู่ที่ 9 โมงเช้านะครับไปจนถึง 11 โมงเช้านะเราจะมีการเรียนการสอนได้ทั้งที่นะครับห้องเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะถ้าท่านใดมี เวลาว่างก็สะดวกมาได้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลา นะครับก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะและสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบมากๆนะครับลงทะเบียนไว้แล้วมาเรียนย้อนหลังได้นะครับเราจะมีวิดีโอการเรียนการสอนบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้นะทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลท่านใดที่นะครับมาเรียนแล้วนะช่วงไหนขาดเขิดอะไรยังไงก็นะครับเรามีบันทึกย้อนหลังให้นะครับก็สามารถเรียนได้เดือนละ 1,000 นะครับนะภาคพยากรณ์ 1,000 ภาคเบื้องต้น 1,000 นะครับเรียนทุกวันเสาร์นะก็จะมีนะครับอาจารย์สอนก็คือมีอาจารย์นะครับนะอาจารย์เกตเก้านะครับแล้วก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับสอนแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นอุปนายกนะครับนะเป็นอำนวยการสอน
สำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็แอดไลน์นะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะครับเรื่องรายละเอียดได้เลยนะครับสวัสดีครับ
กันเลยนะครับชาวราศีพฤษภนะจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับเราจะเรียกว่าตนุ นะดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับมันก็จะเป็นในการบอกเรื่องราวนะครับว่าเราจะเจออะไรยังไงในช่วงนั้นนะครับก็อยู่ที่ว่าเรามีดาวอะไรเนี่ยตั้งรับนะครับในภพเรือนนั้นก็จะเป็นการบอกเหตุนะครับก็นะครับถ้าดีก็เสริมไปถ้าไม่ดีก็ระมัดระวังเรื่องนั้น นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพอลินะอลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรค นะครับหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับศัตรูนะครับนะเอาล่ะนะครับในช่วงของวันที่นะครับ
27 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 10 นาฬิกานะครับ9นาทีนะตัวเราเองเนี่ยจะไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนสหชะและให้ผลดีก็คือตำแหน่งนี้ นะครับนะเราจะเรียกว่าตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับปทุมเกณฑ์ก็แปลว่าหอม นะหอมเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนะครับนะหรือสร้างความประทับใจให้กับคู่สัญญานะหรือคนที่เราเดินทางหรือคนที่เราไปสื่อสารนะเราสามารถที่จะไปทำนู่นทำนี่ให้เขารู้สึกคอยตามหรือเขาชื่นชอบนะครับเราได้เป็นอย่างดีเลยก็หลักๆเลยก็คือว่านะจะเป็นชุดที่ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับนะอะไรประมาณนี้ถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเสียเหลือเกินนะครับดาวพระศุกร์ของคุณเนี่ยนะครับเป็นกาลกินีจร นะมันก็จะเป็นในเรื่องของอลิ นะครับอลิสหชะเนี่ยนะครับก็แปลว่า ให้ระมัดระวังนะเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากนะหรือคนที่ไว้ใจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในลักษณะต่างๆนะแต่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเกิดเรื่องนั้นแหละที่เป็นสาเหตุนะครับทำให้มีปัญหาทำให้มีหนี้สินทำให้เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับ ได้ไพ่นรสิงห์นะ ไพ่น่าจะมาเตือนค่อนข้างที่จะเป็นความขัดแย้งนะ จะเป็นความขัดแย้งที่เกิดจากเพื่อนฝูงมากกว่านะครับคนสนิทคนใกล้ชิดมากกว่านะครับนะก็ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็แนะนำนะครับนะว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็สุดแท้แต่นะยังไงก็ให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย นะครับเซ็นสัญญากันให้ชัดเจนนะครับแล้วแบบเป็นลักษณะเฮ้ยเอาไปก่อนนู่นนี่นั่นไว้ใจเนี่ยนะระวังหนี้สูญนะแล้วก็ให้ระมัดระวังความขัดแย้งที่เกิดจากสังคมนะฮะบางทีก็ จะเจออารมณ์ประมาณว่าหงุดหงิดกับสังคมนะบางทีขับรถขับลาเจอคนขับรถที่ไม่ถูกโฉลกกับเราทำให้มีเรื่องมีราวก็เป็นไปได้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะแล้วก็จะเดินทางไปไหนอะไรยังไงตรวจเช็คนิดนึงนะครับนะถ้าจะขับรถไปก็ดูหน่อยว่ารถเรามีปัญหาอะไรยังไงนะดูน้ำ นะครับดูลมยางดูเบรกดูอะไรเงี้ยนะครับก็ป้องกันเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะเพราะไพ่นรสิงห์นี่เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง ความทะเลาะเบาะแว้งหรือความไม่เข้าใจกันนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะ นะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพพันธุนะพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดิน นะครับอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับความผูกพันพันธสัญญาอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็เป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับนะในช่วงของนะครับวันที่18ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะฮะเวลา 2:59 นะพันธุก็ หลักทรัพย์อะ หลักทรัพย์ที่เป็นเกษตรก็คือหลักทรัพย์ที่มันแน่นอนนะครับนั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการศึกษานะครับมีความมั่นคง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินนะครับมีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะถ้าเกิดเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์หรือหน้าที่การงานหรืออะไรประมาณนี้ช่วงนี้จะได้แน่นอนนะครับบางที ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสได้นะครับหรือมีเกณฑ์อยากจะศึกษาต่อนะเรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะหรือเป็นช่วงที่นะครับปรับปรุงโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้าน นะครับที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับสำเร็จอยู่นะครับช่วงนี้ถือว่าดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะครับโอ้โห นะคล้ายๆอารมณ์แบบปอกกล้วยเข้าปากเลยอะไรก็ราบรื่นไปหมดนะครับนะช่วงนี้ก็ติดต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็มักที่จะสำเร็จนะครับจะเจรจาเรื่องหลักทรัพย์ หรือเจรจาเรื่องอะไรยังไงนะครับช่วงนี้จะราบรื่นนะครับนะคล้ายๆกับปอกกล้วยเข้าปากเลยเนี่ยพระกฤษณะเนี่ยเห็นไหมนะครับมีอาหารตั้ง4อย่างนะครับเตรียมไว้ให้ท่านนะครับนั่นก็หมายความว่าคือคล้ายๆกับอภิสิทธิ์ชน นะครับได้อะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นได้อะไรที่ มันพิเศษอารมณ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็คือคนเขาจะอิจฉาเราเลยเวลาเราได้อะไรมาเนี่ยนะฮะก็เป็นช่วงที่เป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะหรือโอกาสอะไรต่างๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนิเนาะปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศนี่ก็แปลว่า ลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังนะครับไม่เปิดเผย นะครับหรือต่างถิ่นแดนไกลหรืออะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝัน นะครับในช่วงนะครับนะของวันที่18ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 2:59นะครับนะดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปสถิตอยู่ในราศีกัน นะครับเราจะเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของปุตตะ นะครับก็แปลว่ามีผู้ร่วมสัญญาใหม่นะครับหรือถ้าเราเองเนี่ยทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะหรือเกี่ยวเรื่องของการเครือข่ายนู่นนี่ก็จะมีลูกข่ายเนี่ยมาติดต่อเอาสินค้าเราไปค้าขายค่อนข้างเยอะนะครับนะก็จะส่งผลเรื่องของหน้าที่การงานนู่นนี่เราถือว่าโอเคแล้วนะคู่สัญญาเนี่ยส่งเสริมให้การงานเราเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะบางทีเราค้าขายเงี้ย นะมาค้าปลีกค้าส่งอะไรประมาณเนี้ยเอาของเราไปช่วยขายเงี้ยจะดีนะครับนะ แล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก นะก็มีเกณฑ์ที่จะมีรักครั้งใหม่นะครับบางคนเป็นโสดมานานก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่นะครับถูกอกถูกใจอะไรก็ว่ากันไปนะมีรักครั้งใหม่ได้นะครับปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับ ถ้าเป็นกาลกินีนะอันนี้เรามัดระวังหน่อยเกี่ยวเรื่องของมือที่3นะเพราะคำว่าปุตตะเนี่ยยังคงหมายถึงอนุเกษตรสลับเรือนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยดาวอังคารเนี่ย นะครับก็เทียบเท่าเป็นการเทียบเท่าเป็นพินทุบาทได้นะเวลามีดาวอยู่ในภพที่5ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์พระอังคารหรือพระเสาร์เนี่ย นะครับเขาจะเรียกว่าพินทุบาทนะเอาล่ะมันก็จะมีพินทุบาทแบบวันเกิดต้องเกิดวันอังคารด้วยนะถึงจะเป็นนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญเราเป็นกาลกินีนี่ก็ถือว่าโดนไปเลยแจ็คพอตไปเลยนะสำหรับท่านที่อยากจะรู้ว่าการกินีดูยังไงอะไรก็สามารถลงคอร์สเรียนกับอาจารย์ได้นะครับเดือนละ 1,000 นะเริ่ม2กันยานะวันเสาร์นะครับนะก็ถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งๆนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศนะครับ เราจะเรียกว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของปุตตะอันนี้มาย้ำเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภถ้า เป็นกาลกินีเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานด้วยถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เรื่องมือที่3จะทำให้ปวดหัวในช่วงนี้นะทางที่ดีก็นะครับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็พยายามอย่าไปมีดีกว่านะรักเดียวใจเดียวดีที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเซลล์ไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับ นะครับนี่ <laughs> ภัทร <laughs> นะครับภัทรกาลีนะ คือไพ่นี้ผมต้องบอกอย่างนี้เป็นไพ่เผลอไผมากกว่านะครับนะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเนาะ นะครับเขาเรียกว่าพลาดท่าเสียทีไปในลักษณะถูกเขาหลอกปนเปื้อให้พึงพอใจอ่ะเขาเรียกว่าเผลอสติไปชั่วครู่เนี่ยนะถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักนะก็อาจจะอภัยให้ได้อยู่นะถ้าได้ไพ่ใบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเขากับเนื้อกับตัวหรืออะไรเงี้ยเราให้อภัยเขาได้นะครับเพราะไพ่ใบนี้เหมือนเขาถูกปนเปื้อด้วย สิ่งที่เขาชอบอ่ะ นะเนี่ยดูดิ เอาน้ำเนี่ยนะครับที่เขาชอบอ่ะ ดื่มจนขาโตขนาดนี้นะนี่ไม่ใช่โซฟานะเป็นขานะเขาเรียกว่าปนเปื้อแบบสุดยอดเลยอ่ะนะครับนะครับเขาเรียกว่า พลาดท่าเสียทีมากกว่านะถูกเขาเอาอกเอาใจจนแบบลืม อะไรอ่ะลืมคนข้างหลังไปเลยอ่ะมันออกแนวประมาณนี้เลยนะเนี่ยไพ่ใบนี้มันเหมือนถือว่ามันหลงมันอะไรประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดว่ายังมีเยื่อใยกันหรืออะไรหรือเขากับเนื้อกับตัวก็อภัยให้ได้นะครับนะเพราะว่าอย่าลืมว่าข้างหลังนี่ถือมีดอยู่นะเขาฝั่งนู้นก็ไม่ได้จริงใจไม่ได้อะไรยังไงสักเท่าไหร่หรอกนะครับนะถ้าเกี่ยวเรื่องของความรัก นะครับถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจหน้าที่หรือการงานอะไรยังไงก็นะครับสุดแท้แต่นะครับถ้าเกิดคุณทำธุรกิจธุรกรรมอะไรให้เน้นในเรื่องของการตอบโจทย์ความต้องการซึ่งกันและกันเนี่ยบางที คนมาเอาสินค้าเราไปขาย ใช่ไหมเราก็ต้องให้ค่าตอบแทนเขาที่มันคุ้มค่าเท่าที่ควรจะเป็นไม่ใช่ว่ากด ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะก็พยายามให้มันตอบโจทย์ซึ่งกันและกันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเอาละนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่ง นะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนรายได้หรือการเงินการทองนะครับกระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเนี่ย เราจะเรียกว่าภพนะครับปุตตะนะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวพระพุธเนี่ยท่านเดินองศาถอยหลังนะครับท่านก็ยังคงอยู่ที่เดิมเนี่ย นะกระดุมพระ นะครับมาอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระมาอยู่ในเรือนพันธุนะสามารถแปลสภาพหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะแปลเป็นเงินเป็นทองจากซื้อจะขายจะให้เช่าหรืออะไรยังไงก็ได้ นะครับถือว่าโอเคนะครับนะบางคนก็อยากจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับนะอยากจะซื้อนู่นนี่นั่นถ้ามีเงินพร้อมก็สามารถซื้อได้ นะเขาเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะก็มาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าริเริ่มนะปุตตะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยบางคนก็อยากจะ ได้ที่พักอาศัยใหม่บางทีบางคนก็อาจจะย้ายคอนโดนะครับบางคนเองก็ซื้อขายอะไรประมาณนี้นะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ก็ถือโอเคหรือบางคนเนี่ยก็ลงทุนเกี่ยวเรื่องของอสังหาทำนู่นทำนี่นะครับบางคนก็เป็นลักษณะในหน้านู่นนี่นั่นได้หมดนะไม่ได้เสียหายอะไรนะเพียงแต่ว่าดาวพุธเนี่ยท่านจะเดินถอยหลังวันที่11เท่านั้นเองแต่ก็นะครับก็อยู่ในภพเรือนที่โอเคอยู่นะเพราะเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรก็ถือว่ายังคงให้คุณนะครับการเงินการทองก็ถือว่ายังดีอยู่การลงทุนอะไรยังไงก็ยังดีอยู่นะครับนะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อนะครับนะว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงให้ปังปุริเยกว่าเดิมนะครับนะก็ วิชาความรู้ นะครับนะ การที่คุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เงิน นะครับการลงทุนหรืออะไรเนี่ยคุณจะต้องมีองค์ความรู้หรือถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้เท่าไหร่คุณก็ต้องปรึกษาผู้รู้ นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับนะเป็น ไพ่นะที่บ่งบอกถึง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดจากความรู้ความสามารถไม่ฟุกนะไพ่ใบนี้ไม่สุดเนี่ยนะครับไพ่ นะครับพฤหัสบดีเนี่ยนะครับนะก็จะทำอะไรก็ให้อยู่ในหลักเกณฑ์ของความรู้ความสามารถนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นในสิ่งที่นะครับคุณปรารถนาได้นะครับนะมีการวิเคราะห์แยกแยะทำ อะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับต้องเน้นในเรื่องของหลักการและก็วิชาความรู้นะครับหลักทรัพย์คุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะครับนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดี นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกภพราภะราภะก็แปลว่ารายได้2รายได้3ช่องทางในการทำมาหากินความโชคดีอะไรต่างๆนะครับนะก็ต้องบอกว่าในช่วง <laughs> นะครับของนี่เดือนนี้นะครับไม่ค่อยจะโอเคนะเพราะว่า นะครับลาภะตกวินาศนะมันแปลว่า อะไรที่เราเคยได้แบบง่ายๆราบรื่นราบรื่นมันก็ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร นะครับนะจะทำอะไรยังไงเกี่ยวลาภผลเนี่ยต้องทำเป็นในลักษณะที่ support ช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ยนะถ้าเราออกหน้าเองอ่ะมันจะเสียหายมากกว่านะอารมณ์คล้ายๆกับเป็นนอมินีอ่ะนะจะ ทำอะไรยังไงก็ฝากเขานู่นนี่นั่นที่คนไหนที่มันมีแววนะครับธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เขามีแววแล้วก็ไปร่วมกับเขาอย่างเงี้ยมันจะดีกว่านะเป็นเบื้องหลังอ่ะ นะลาภะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะโชคลาภเนี่ยเกิดจากการที่เราเป็นเบื้องหลังนู่นนี่นั่นนะครับนะแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยแจ็คพอตเป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งนิดนึง นะเพราะว่าลาภะวินาศไม่พอเป็นกาลกินีด้วยเนี่ยนะครับมันแปลว่า รักษาทรัพย์ไม่อยู่นะถูกคนเบียดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์อยู่เนืองๆเพราะอีภพเรือนมาจากเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมรณะตกวินาศเนี่ยและเป็นกาลกินีอย่างเงี้ยนะบอกได้เลยว่านะครับเรื่องของลาภผลนะครับหลักทรัพย์ถูกคนอื่นเบียดเบียนเล่นแร่แปรธาตุนะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้ปวดหัวเลยล่ะนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเนาะพอตกวินาศเนี่ยโอ้โห ไม่รอบคอบเลยทำอะไรก็นั่นแหละจะเป็นช่องให้เสียหายได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่จะเสริมยังไง นะครับได้ไพ่พระพุทธเจ้าเลยนะครับนะไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไพ่ที่นะครับบ่งบอกถึงสตินะครับนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้น นะครับนะก็ เขาเรียกว่า ถ้าประมาทมันจะยุ่ง นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ประมาทเนี่ยมันสามารถผ่านพ้นอย่าลืมนะว่าเราได้ไพ่สติ2ใบแล้วนะ ก็แสดงว่าชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะต้อง มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความประมาทเลินเล่อแล้วนะเพราะไพ่ใบนี้ถือว่าเต็มนะ ในบรรดาไพ่52ใบเนี่ยมีไพ่ที่เกี่ยวสติ2ใบเนี่ยออกมาให้ชาวราศีพฤษภนั่นหมายถึงว่าคุณจะทำธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรยังไงสุดแท้แต่นะครับต้องผ่านขั้นตอนในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะครับนะให้แบบฉกาจเลย นะเพราะไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสติ 100% ถ้าเกิดคุณประมาทเลินเล่อหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละ นะครับมันจะมีปัญหานะเพราะไพ่พระพุทธเจ้าเราก็รู้แล้วเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของสัจธรรมความจริงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป นะสืบเนื่องกันต่อไปนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีสติไม่มีปัญหารอดพ้นแต่ถ้าไม่มีสติก็เรียบร้อยนะครับมีเกณฑ์ที่จะ เสียหายหมดตัวขาดทุน เยอะเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็นะครับทำอะไรให้มันรอบคอบก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะจะคิดอะไรยังไงต้องให้ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ก่อน นะครับอ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระเสาร์ นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร เราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับคนคอยช่วยเหลือคอยผลักดันนู่นนี่นั่นแน่นอนครับชาวราศีพฤษภจะมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะไปสถิตอยู่ในราศีกุม เราจะเรียกว่าสุภาพไปกรรมะนะครับเรื่องของงานเรื่องของวิถีชีวิตอะไรเงี้ยนะครับจะมีคนคอยชี้แนะมีคนคอยให้คำปรึกษานะมีคนคอยสนับสนุนคอยผลักดันนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตดีมากๆนะครับตอนที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับในกรณีที่นะครับเป็นทักษะที่ดีนะ ถ้าเราเป็นทักษะที่ดีเนี่ยจะมีแต่คนคอยช่วยเหลือเราโอ้โหสารพัดสารเพจนเรามีความรู้สึกเฮ้ยทำไมเราโชคดีจังนะครับเกี่ยวกับทุกเรื่องเลยนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันจะคนละอย่างเลยนะ ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยงานการก็ถูกคนขัดแข้งขัดขาถูกคนเอาเปรียบถูกคนแย่งงานถูกคนเล่นแร่แปรธาตุโอ้โหสารพัดนะมันจะคนละขั้วเลยอ่ะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยนะเขาเรียกพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยอันนี้ต้องระมัดระวังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้ไพ่โคนันทินะครับนะไพ่โคนันทิเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความยินดีทั้งปวง นะครับ นะ พระศิวะเนี่ยนะครับขี่โคนันทิเนี่ยที่เป็นพาหนะคู่ใจเนี่ยนะ ไปขอพระแม่อุมาแต่งงานนะอันนี้คือเรื่องที่น่ายินดีนั่นหมายความว่าการที่คุณจะประสบผลสำเร็จหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่านะหัวหน้างานเนี่ยเขามองเห็นแววคุณเขามองเห็นคุณเนี่ยเป็นความหวังของเขา นะครับอันนี้คือเขามีความจริงใจเลยล่ะว่าเขาอยากจะผลักดันคุณจริงๆนะคุณแค่อย่าไปเกเรนะคุณก็อย่าทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางเขาก็จะสนับสนุนคุณจนสุดซอยนะจนไปทางได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบโอ้ออกแนวเกเรหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะ drop ได้เหมือนกันนะคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามีแต่ความยินดีให้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยผลักดันคุณเนี่ยเขามีความยินดีให้คุณเขาตั้งใจจะให้คุณได้ดีจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ฟังเขาหน่อย นะครับนะก็สามารถนะครับประสบความสำเร็จได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าวิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนในพื้นดวงเดิมเนี่ยนะครับฝ่าจะได้อะไรมาบางอย่างมันต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอะไรเงี้ยบางทีเราดูเขาช่วยเหลือเราแต่เขาต้องการบางสิ่งจากเราอันนี้มันอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนะซึ่งจะ ต้องดูดวงส่วนตัวเฉพาะอะไรเงี้ยนะหรือคน อยากจะรู้เกี่ยวแนววันนี้ก็สามารถลงเรียนคอร์สกับอาจารย์ได้นะเดือนละ 1,000 เริ่ม2 กันยายนนะเรียนทุกวันเสาร์6 เดือนนะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะอ่ะนะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีนะครับนะอ่ะต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม นะเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะครับนะแต่ทีนี้ไอ้กัมมะเนี่ยมันตกวินาศ นะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนแต่ว่างานตกวินาศก็แสดงว่าเราเองเนี่ยอึดอัดใจที่จะทำ นะครับบางเรื่อง นะบางทีก็ ให้เราไปออกหน้า นะหรือว่าหลอกใช้งานเราก็มี นะครับบางคนรู้ข่าวอะไรประมาณนี้บางทีรับไม่ได้ก็ลาออกก็มีนะ กรรมวินาศอย่างเงี้ยถูกหลอกใช้อะไรประมาณเนี้ย นะเราดูแล้วเฮ้ยเหมือนเขาจะจริงใจนู่นนี่นั่นเฮ้ยแต่จริงๆแล้ว เขาหลอกใช้เราอะไรประมาณนี้เราก็ดูง่ายๆนะครับว่าหลอกใช้ก็หลอกใช้ไปนะครับแต่ว่า เรื่องที่หลอกใช้เนี่ยยังไงก็อย่าให้มันผิดกฎหมาย นะถ้าไม่ผิดกฎหมายก็ถือว่าเป็นความท้าทายความสามารถของเราเราก็ทำไป นะครับนะแต่ถ้าเกิดผิดกฎหมายคุณถอยเลยนะ เพราะว่าคำว่ากรรมวินาศมีเกณฑ์ว่าจะ ติดคุกติดตารางได้เหมือนกันนะกรรมะก็แปลว่างานนะวินาศก็แปลว่าดับศูนย์เนี่ย นะก็ไปอยู่ในห้องขังกักขังจองจำนะก็คอยสังเกตดูนะถ้างานของเรามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุกเกี่ยวข้องกับตารางหรือผิดกฎหมายอะไรก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเกี่ยวข้องคุณต้องระมัดระวังนะครับนะจะยุ่งยุ่งวุ่นๆเลยล่ะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไง นะครับนะโอ้ไพ่ไม่ดีนะ ไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของความรุนแรงเนี่ยออก2ใบเลยนะครับเนี่ยทุลคากาลี นะกับไพ่นรสิงห์ นะ มิน่าล่ะทำไมไพ่เขาถึงออกใบพฤหัสมาทั้ง2ดวง เห็นไหม เห็นไหม อย่างนี้นี่เองนะชาวราศีพฤษภนะครับมีโอกาสที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะมีตบะโอกาสอะที่จะตบะแตกเกี่ยวกับเรื่องค่อนข้างจะเยอะเนี่ยไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าทุรคาการี นะครับเราเจอคนที่เรารับมือไม่ได้เราสู้เขาไม่ได้เขาดีกว่าเราทุกด้าน นะครับนะแล้วก็รับมือยาก ปฏิเสธไม่ได้นะคุณต้องระมัดระวังเลยนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงความอึดอัดใจแบบ เต็มคาราเบลอะนะอารมณ์ประมาณอึดอัดนะเหมือนเราไปร่วมงานกับคนที่เราไม่ชอบหน้ามากๆอะไปจับมือคนที่เราไม่ชอบหน้ามากๆอะงานมันก็เก่งงานมันก็ไม่ค่อยดี นะครับนะคือไพ่เนี่ยมาบ่งบอกว่า เราจะเจอเรื่องที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับได้ นะครับกับเรื่องบางเรื่องนะเพราะฉะนั้นแล้ว คุณก็ต้อง ส่วนหนึ่งนะก็ต้องหาวิธีป้องกันนะรักษาใจให้ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดปล่อยไปตามอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยบางทีมันจะสุดได้นะในลักษณะที่แบบหมดศรัทธา นะไปในลักษณะที่แบบใจสลายอะไรประมาณนี้เพราะอย่าลืมว่ากรรมะไปวินาศเนี่ยถ้าคุณไปผูกใจกับใครหรือคุณไปศรัทธาใครหรือบางคุณรักหรือเทิดทูนหัวหน้างานคุณมาก ดูแล้วเขาดีนู่นนี่นั่นแล้วบางทีเขาทำเรื่องที่ทรยศคุณนู่นนี่นั่นคุณรับไม่ได้เลย คุณช็อกคุณแบบออกแนวประมาณเอ้ยมันอะไรเกิดอะไรขึ้นกับฉันฟ้าผ่ากลางใจคุณจะเจออารมณ์ประมาณนี้เลยเนี่ยการที่ได้ไพ่ทุรคานะครับเทวีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่หนักพอสมควร นะก็ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตให้มากๆนะครับนะจะได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะไพ่มาเตือนว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องที่มันกระทบกระเทือนใจอย่างรุนแรง นะครับก็พยายามเผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะหรือปล่อยวางได้ก็ดีนะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับนะยิ่งอะไรที่เป็นเกี่ยวเรื่องของตัวบุคคลแล้วด้วยเนี่ย นะครับบางทีมันช็อกพอสมควรอารมณ์ประมาณว่าคนที่เราเคยรักนับถือมาหักหลังเราอะเอาประมาณเนี้ย นะแบบโอ้โหเคยกราบไหว้มาตั้งนานไม่คิดว่าเขาจะทำงี้กับเราได้อะไรเงี้ยเขาเรียกอาการช็อกเนี่ยนะครับประมาณนี้เลย นะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่นะครับสนใจนะที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตามไลน์ข้างล่างเลยนะเริ่มเรียนวันที่2กันยานะครับนะเดือนละ 1,000 บาทเข้ามาก็ทักอาจารย์เปิ้ลนิดนึงนะครับขอรายละเอียดนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ